เอ้าเฮ้ยโจรโจรเอาเจอโจรทำไงเชี่ยเอ้ย
ปู
เอ้ย
แล้วกู
เปิดแมปเอ้ยเฮีย
เฮ้ยเข้ามาแล้ว มีบทพูดด้วย
วางเป็นซุ้มเป็นเสียง
เฮ้ยภูเข้ามาแล้วใช่ไหม
เอายังไม่เดิน
เฮ้ย
กำลังเดินเข้าไป
โอ้โหภูอยู่นี่ดิ คือเกมเนี้ย
เฮ้ยอะไรวะ
แมปนี้ดูจากหน้าปกอ่ะเหมือนจะเป็นประมาณว่าผู้บุกรุกเข้าบ้านเว้ยไม่ใช่ผีเว้ยแต่เป็นผู้บุกรุก เพราะว่าชื่อเกมมันเขียนไว้ว่า Intruder อะ
เชี่ย
เชี่ย
วีนี่ไม่เก็บดีจัดเปิดปิดไฟได้ด้วย
เฮ้ยเอาวะ
โอ้ย
แล้วเมื่อกี้บทพูดเขาพูดว่าอะไรอ่ะไม่อ่านไม่ทัน
กูไม่ได้อ่านเหมือนกัน
<laughs> เอ้าไม่ได้อ่านอ่ะงั้นก็ช่างมันเป็นมารยาทปิดประตูด้วยเออ
ไปมีรถจอดข้างหน้าบ้านด้วย
เปิดไฟได้เปิดไฟแม่งให้หมดเลยไหมเกมจะได้ไม่ต้องน่ากลัว
ห้องพ่อแม่
เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยประตูมันเปิดป่ะภูประตูมันเปิด
เอ้ยลงเลยไหม ไหนอะ
นี่นี่นี่มันแง้มด้วยว่ะ เนี่ยมึงเห็นไหม
เฮ้ย
เอ้ยเจออะไร
อ๋อไม่กูนึกว่าเงาคนไม่ใช่
เฮ้ยงั้นกูเปิดประตูนี้เลยแล้วกัน ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ห้องใต้ดินเหรอ ยังไม่อยากไปตรงนี้เปิดไม่ได้มันบอกว่ายังไม่อยากไปโอเคเราก็ไม่ไป
มั้งเปิดได้ปะ อ๋อเราทำอะไร
ไอ ตรงนี้ไม่มีไฟหรือไงวะ
ห้องครัว
อ๋อนี่ไงไฟโอเคเอาไป เปิดไฟไม่ให้ทั่วห้องเลยแหละจะได้ไม่น่ากลัว
เฮ้ยบรรยากาศเงียบมากเลย
เออเงียบจริง ไม่ใช่เกมผีแล้วนะ ซ้ายขวาหน้าหลัง เปิดประตูไม่อยากจะไปตรงนี้
ยังไม่ไป
เปิดตรงนี้ก็ไม่อยากไปตรงนี้แล้วต้องไปตรงไหนเนี่ยเฮ้ย
อ๋อ
หน้าต่าง
เฮ้ย เขาให้เราทำอะไรอ่ะ
เออนั่นดิ
อ๋อให้หาของกิน
อ๋อ
โอเคแล้วเราก็กลับขึ้นห้อง
โอเค กูกินด้วยกินด้วยแล้วชุบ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 อ่ะ
เฮ้ย
ว่าไง
คืออะไร อะไรวะ
อะไรวะ
คืออะไรวะกูอยู่คนเดียวอ่ะ
เออ
ไม่รู้อ่ะอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เฮ้ยใครมันเอสอาร์เอสอาร์
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร ไม่มีโอเคกลับเข้าห้อง นอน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  เออ ปิดประตูปิดไฟ แล้วก็นอน อะไรวะ
ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะ
Objective ก็ไม่ได้บอกอะไรด้วยนะ
กูไม่รู้อ่ะแต่ตะกี้
เปิดคอม
เราหยิบ เฮ้ยเราหยิบเลยวะ
เออเราหยิบอะไรวะอ่ะ
อ๋อเราหยิบน้ำแดกอ๋อเราหยิบน้ำมาแดกแล้ว
อ๋อกินเสร็จนอน
เราหยิบน้ำกลางคืน เออ
จอดำเลย
เฮ้ย
อุ้ยไฟเปิดแล้ว ตื่นมากลางดึกหมายความว่า ประตูเปิดได้
เขาเสียง บอกว่าเสียงเคาะประตูมาจากไหน
อ๋อเสียงเคาะประตูใครมันเคาะประตูวะ
เอาพ่อแม่เปิดยังเปิดไม่ได้
เอ๊ะ อาเจี๊ยบใครเคาะประตู
เปิดไฟ
ใครครับ
เปิดไฟสว่างอย่างนี้มึงยังกล้าเข้ามาวะ
เฮ้ยโอ้โหเราโดนฟีดเลยเอ้า
เอา
เปิดประตูมาไม่เจออะไรเลย
เอาฟุก เอาพังเลย
เออเปิดประตูมาไม่เจออะไรเลย ยังไม่อยากไปตรงนี้
เอา
ยังไม่อยากไปเฮ้ยตามหลักแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูมาเราไม่เจอใครเราก็ต้องกลับเข้าห้องใช่ไหมกลับไปนอนไงเออ
ใช่ใช่ใช่
เอาไปกลับไปนอนกลับไปนอน เฮ้ย ปิดประตูด้วยมารยาท แล้วไงต่อวะ
ลองกูเล่นเลยยังไงเนี่ยเอาอีกแล้วเหรอ
ฮะมีบทพูดเหรอ
เป็นบทพูดข้างล่าง
อ๋อ เฮ้ยไดีเสียงเคาะประตูใครมันทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้
ขวาดิเฮีย อะไรอะไร
โจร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 
ไหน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 
โจรอยู่หน้า <laughs> มันเมื่อกี้มันเดินผ่านกระจกอ่ะ มันอยู่หน้าประตูเลยภูมิลม
เฮ้ย
เห็นแล้วเหรอ
เอาไงดีวะ
เออเดินไปดูดิเดินไปดูดิเดิน
ลงไปซับแม่งเลยมาโตโตกูปะ
เอามา ฮัลโหล ไม่มีใคร เฮ้ยเมื่อกี้มันเดินผ่านหน้ากระจกเลยอะ
ไอ้เหี้ยคุยเหี้ยเลยมันจะเข้ามาแล้วไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปไปนอนไปนอนกัน
โอ้โหไอ้สัตว์คอเลยสัตว์
เออไปแล้วไปแล้วนอนแล้วด้วย เอ้าเฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่เข้าห้องแล้วไม่ปิดประตู เฮ้ยกูเกลียดว่ะกูเกลียดแบบไม่ใช่ผีไอ้เหี้ยไม่มาเป็นคนเลยน่าเกลียดมากเลยไอ้เหี้ยน่ากลัวมาก
เชี่ยมาเป็นคนอะนะตัวมืดมืดอะ เฮ้ยเสียงเคาะอีกแล้วอะภูมึงอยู่ไหนเนี่ย
มันของตัวกูมันบอกมันนอนอยู่แต่กูเห็นมึงอยู่หน้าประตู
เอ้าเหรอ ปั๊ม หุย
เฮ้ยน่ามันพังเข้ามาแล้วมันพังเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมันพังเข้ามาแล้วมันพังเข้ามาแล้ว กูยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย
มันพังเข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าห้องพ่อแม่เปิดไม่ได้
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันไปไม่ได้วะติดอะไรวะเนี่ย
สโลว์บังคับ ดีดีดีดู
โดนไปเลยโดนไปเลยเออนี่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  อุ้ย
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ยโจรโจร
เอ้าเฮ้ยโจรโจรเอาเจอโจรทำไงไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา bad ending
โดนโจรจับได้แม่งวิ่งกลับมาไอ้เหี้ยโคตรกูตกใจหมดเลยสับ
เอาเราต้องทำไงอ่ะ
เอ้า
เอา อะไรวะ
กู
อะไร
บอกว่าแบบเป็น restart ได้3 วิอ่ะกูโดน jump scare เรากูเหวอเลย
กูเห็นแต่หัวมึงอ่ะ เอา restart ดิ
เอาพังเลยเอาเกมพังเลยโดนจำ 2 รอบติดอ่ะ
เอาเก็บ
แต่แบบ speedrun
เออ speedrun speedrun
เดินเดิน
เดินเดิน
เดินได้ยัง
ยังยึกยักอยู่
เอา
เอา เอา เอา เอาอะไรอ่ะ
เอา เอา
เอา เอา
หรือว่ามันควรต้องเข้าทีละคนวะ
เออว่ะ รีเกมอีกรอบ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยหยิบขวดน้ำมาแล้วด้วย
เอาจริงปะล่ะ
แล้วไงต่อเออหยิบมาแล้วแล้วไงต่อ กดอะไรอ่ะ
มันวางไว้ตรง กูเห็นจำได้ว่ามันเดี๋ยวกูต้องเดินลงไปเก็บด้วยวะ
เออไป เชี่ยวิ่งอย่างเร็วเลยวิ่งในบ้าน
เอา speedrun กดอะไรเก็บอะ
เออเมื่อกี้เห็นมึงเก็บไปด้วยไป
เก็บไปแล้วไม่รู้อะ เปิด
อุ้ยเสียงเอียด
อ๋อนี่ไงเคย
<laughs> กูเข้าไม่ทัน
ตะกี้เรา bad end ใช่ปะ
เออใช่ตะกี้เราแบดเอ็น
ไอ้เหี้ย
อันนี้ต่อจากนี้ก็คือแบบว่า ต้องเปิดไฟหรือเปล่าวะ
กลัวไม่นะไอ้ตะกี้เราก็เปิดไฟหมดไม่ใช่เหรอ
เออดิ
นี่เราลงมึงไปช้าๆแล้วกัน
เออ อันนี้คือ
อ๋อไม่อันนี้มันมาดูเคาะประตูก่อน
เออมาดูเคาะประตูแป๊บนึงนะไล่เปิดไฟแม่งเลยเผื่อแบบว่ามันจะเปลี่ยนจุดจบมานี่เน่ภูเปิดได้เว้ยเปิดได้ แล้วก็จะค้างเว้ย
แล้วเราก็วิ่งกลับขึ้นห้อง
ใช่ เฮ้ยทำไมไฟมันดับวะ
speedrun speed
ปิดประตูปิดประตูเออ
เอาไปอีกรอบอีกรอบอีกรอบรอบไป
เอาอีกรอบเหรอ
ใช่สองรอบ
เออว่ะลืมโอเคปิดประตูเออกูอยู่หน้าประตูพอดีเลย เอ้า กูอยู่บนเพดานเลย
เอา
<laughs> กูอยู่บนเพดานเลย
เฮ้ยอย่าบังนะมึงจบเราไม่รีนะเราไม่รีเลย
อุ้ยได้เสียงพังเลย
ทำไมเราไม่สู้กลับวะ
นั่นดิ
พวกอยู่ไหนพวกอยู่ไหน
กูอยู่ในตัวมึง <laughs> ฟู
เฮ้ยมึงจะบอกเอาอีกแล้วอ่ะ
มันจบแล้วเว้ยฟู ชุบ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  บินบิน
เฮ้ย เฮ้ยกูขอร้องไอ้เหี้ยเกม
บิน ไอ้เหี้ยเกมกระจอก
เฮ้ย กูจอยเข้าใหม่ได้ไหม
อ่ะลองออกดูดิลองออกดู
เข้าประตู
เฮ้ยโอเควิธีแก้ปัญหา
เฮ้ย โอเค
เมื่อกี้ bad end แล้วเราต้องทำไงอะมองกระจกไหม
ไม่รู้อ่ะ เราต้องไป
อ่ะไปปิดไฟที่ปิดไฟปิดไฟกด F ปิดไฟ ค่อยๆไป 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 อ่ะจุ๊บ
อย่าดันกูนะ
แอบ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  เฮ้ยถอยหลังได้พูถอยหลังถอยหลังถอยหลังได้ถอยหลังได้ถอยหลังได้ฟูฟูฟูมันเดินนะฟู
โอเค
ฟู ฟู เข้ามาฟู
ยันแม่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เอาแบนเอ็น
เฮ้ยเอา bad end เอา
เอาได้ไงอะ
กูยังไม่ออกไปกูกลัว กูยังไม่ออกไปกูกลัวเพราะว่ามัน
ไม่กลัว
เป็นโจรน่ากลัวมาก
ไอ้ตัวดำๆสูงๆก็เหี้ยเลย
เฮ้ยแอบในห้องเขียนแค่นี้ใช่ไหมต้องแอบตู้ด้วยเปล่าวะ
ตู้มันเปิดได้เหรอวะ
ไม่รู้ดิตู้มันเปิดไม่ได้หรือว่าต้องรอให้มันก่อนที่ตู้มันจะใช้ได้
เรียกได้ว่ามันตอนแรกมันเปิดไม่ได้
กูแอบตรงแอบหลังตู้หรือว่าต้องไปบอกพ่อแม่เฮ้ยภูมาแล้วไหนไหนพูเดินทะลุได้ปะเฮ้ยไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ
โอเคไป ไอตอนที่ มันวิ่งมาเราเปิดห้องพ่อแม่ไหม
เปิดไม่ได้ เหมือนพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยแล้วมั้ง
เออว่ะ
ฟุก กูขอร้องไปเนี่ยไม่ใช่กู
อ่ะผู้มึงยืนตรงนู้นเลยยืนตรงหน้าต่างเลยไปยืนตรงหน้าต่างเลย
เอาแบบอ๋อเราจะได้ไม่เชิญไม่เดินชนกันว่างั้น
ใช่ใช่ใช่
ที่เปิด
ไปไปไป ไป ไปมึงจะเดินทำเหี้ยอะไรเรา
อ๋อตู้เปิดได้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 
ปู ปู
เอ้ย
แล้วกู ไม่ปูไม่เกม
ไอ้เหี้ยโดนจำสั่งรอบติ
ไม่ปู เกมมันเล่นคนเดียวจริงๆเว้ยเราเข้าสองคนคือเกมมันบั๊กเลย
เฮ้ยเฮ้ยทำไงอ่ะ
ทำไงอะ ทำไง จบรายการแต่เพียงเท่านี้
เฮ้ย เฮ้ย เอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนจำคนละสองรอบไอ้เหี้ยกูร้องเลย